แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะ คุณพิชัยมีการสั่งการเร่งด่วนนะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือรายละ 3,000 บาท ใครบ้างได้รับสิทธิ์ และถือว่าเป็นข่าวดีเลยค่ะคุณผู้ชมที่นันจะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมทราบในวันนี้ 2 กลุ่มนี้นะคะได้รับสิทธิ์อย่างไร และในส่วนของการช่วยเหลือวงเงินนะคะ ที่จะให้สิทธิ์ครั้งนี้อยู่ที่ 3,000 บาทต่อคนต่อราย เป็นสิทธิ์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ
ให้ทำไปแล้วว่าตอนช่วงเนี้ยช่วงที่เรากำลังคำนวณใหม่ จริงๆเขาคำนวณเสร็จไปเยอะแล้วล่ะ แต่จะเอาให้เสร็จให้หมดเนี่ยเขาก็คาดว่าน่าจะเสร็จประมาณสัก ต้นกรกฎาคมนะ อันนี้เมื่อเสร็จหมดแล้วเนี่ยก็แปลว่าอะไรครับเราก็ต้องทำ 3-4 เรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือว่า คนที่เรารู้ว่าจ่ายเกินเนี่ยตอนนี้รู้ละ 2-3 แสนบัญชีเนี่ย ตอนนี้ปัญหาคือส่งทั้ง SMS ทั้งโทรเนี่ยนะให้มารับรู้แล้วรับเงินคืน เพราะว่าพวกนี้ต้องมาทำ KYC ด้วยเนี่ยว่าเป็นตัวตนได้นะอันนี้คืนเรื่องถัดมาก็คือว่าช่วงนี้มาให้ฟ้อง ถ้าจะมีก็เฉพาะเก่าอยู่ไม่กี่ร้อยคนที่ไม่งั้นเดี๋ยวจะขาดอายุความนะก็ไม่ให้ฟ้องนะครับจนเคลียร์ให้เรียบร้อย อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าช่วงที่เขายังไม่รู้ยอดเนี่ยเขาก็เลยขอเก็บไปก่อนที่เมไปเวียน 3,000 บาทนะต่อเดือน ผมก็บอกว่าก็ไหนๆมันก็จะรู้แล้วรอให้มันนิ่งก่อนละกันก็เลยว่าให้เขาเวียนออกไปว่านะถ้ายังไม่เสร็จนะตอนนี้ก็ชะลอการเก็บหยุดการเก็บแล้วก่อน นะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็อีกเดือน2 เดือนเสร็จเราก็มาเริ่มใหม่เรียกเข้ามาทุกคนรู้ยอดตัวเองก็จะได้เรียบร้อยนะครับเรื่องนี้สำหรับกยศ.
อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีคำสั่งเร่งด่วนให้ทางกยศชะลอหักเงิน 3,000 สำหรับผู้กู้ยืมค่ะ รอคำนวณปรับปรุงยอดหนี้ใหม่เสร็จก่อนนะคะ ค่อยมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ได้รับการยืนยันจากคุณพิชัยชุณหวิชระรองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้า ในการปรับปรุงระบบหนี้ของกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือว่ากยศค่ะว่าการคำนวณการปรับปรุงยอดหนี้ใหม่นะคะ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในต้นเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งจะมีการดำเนินการถึง 3 เรื่องหลักได้แก่ค่ะ 1. ชะลอการเรียกเก็บเงินรายเดือน 3,000 บาทให้กับผู้กู้ยืมถือว่าเป็นข่าวดีค่ะ จนกว่าจะมีการคำนวณปรับปรุงยอดหนี้ใหม่นะคะ และจะแล้วเสร็จนะคะ ก็จะให้กลับมาพิจารณาใหม่ว่าจะคำนวณอย่างไร และแบบไหนในลำดับต่อไปค่ะ 2 ก็คือการคืนเงินให้กับผู้กู้ที่จ่ายเงินเกินนะคะ ซึ่งพบอยู่ประมาณ 2 ถึง 3 แสนบัญชีค่ะคุณผู้ชมต้องผ่านการยืนยันตัวตนในส่วนที่จะต้องเร่งติดต่อนะคะ แล้วก็ทั้งการส่งข้อความผ่าน SMS หรือว่าโทรศัพท์หานะคะ เพื่อให้ผู้กู้นะคะมาติดต่อขอรับเงินคืน โดยกระบวนการตรงนี้จะต้องมีการยืนยันตัวตนด้วยระบบ KYC ด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะทำให้ระงับการฟ้องร้องออกไปก่อน โดยให้เร่งดำเนินการในส่วนที่จะต้องทำนะคะ ให้เรียบร้อยก่อน ส่วนถ้าจะมีการฟ้องร้องก็เป็นเรื่องเก่าจำนวนไม่กี่ร้อยคดีที่ส่วนใหญ่เป็นคดีที่ขาดอายุความนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีคุณพิชัยสั่งการเร่งด่วนให้ทางกยศนะคะ ชะลอการหักวงเงิน 3,000 บาทของผู้กู้ยืม รอคำนวณปรับปรุงยอดหนี้ใหม่ให้แล้วเสร็จก่อน ค่อยมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มกยศทั่วประเทศด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แจ้งข่าวด่วนจากธกสและก็ออมสินเตือนพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มที่เป็นลูกค้าของธนาคารออมสิน หรือเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนจากทางธนาคารธกสสองเรื่องเด่นนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเช็คให้ชัวร์ก่อนกู้เงินออนไลน์ อย่าหลงเชื่อแอปปลอมที่มีการหลอกลวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ้างชื่อของหน่วยงานรัฐโฆษณาเกินจริง เรียกโอนเงินคืนนะคะ ขอให้ตรวจสอบรายชื่อสำหรับผู้ให้บริการรับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยก่อน อาจจะโดนหลอกลวงก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นธกสนะคะออกมาแจ้งเตือนจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ว่าเช็คให้ชัวร์ก่อนกู้เงินออนไลน์ค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน เพราะฉะนั้นนะคะ ในส่วนของการตรวจสอบรายชื่อผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตในการประกอบธุรกิจสินเชื่อจากแบงก์ชาตินะคะ สามารถเช็คได้นะคะคุณผู้ชมผ่านแอปพลิเคชันเงินกู้ค่ะคุณผู้ชม ก็เพราะฉะนั้นก็เตือนภัยพี่น้องประชาชนนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการแอบอ้างเพจปลอม ไม่ว่าจะเป็นการอ้างชื่อผู้ใช้บริการตัวจริงหน่วยงานของทางภาครัฐ สวมรอยสร้างความน่าเชื่อถือหรือว่าโฆษณาเกินจริงวงเงินกู้สูงที่ขอแล้วการันตีว่าผ่านง่ายผ่อนเร็วได้เงินเร็วไม่ต้องมีหลักค้ำประกัน และโอนเงินให้ก่อนเป็นค่ามัดจำแล้วก็ค่าธรรมเนียมค่ะ จึงมีการแจ้งเตือนจากทางธนาคารธกสขณะเดียวกันค่ะ ในส่วนของทางธนาคารออมสินก็ออกมาย้ำเตือนนะคะ ภัยใกล้ตัวสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นลูกค้าของทางธนาคารออมสินที่จะต้องรู้เลย ในส่วนของมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นพนักงานธนาคารออมสิน มีการโทรศัพท์นะคะ หลอกขอข้อมูลส่วนตัวพร้อมกับลวงให้มอบอำนาจในการดำเนินการแทนจำไว้ให้ดีธนาคารออมสินมีการแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ออกมาแล้วว่า ธนาคารออมสินไม่มีนโยบายนะคะ ขอข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าให้มอบอำนาจใดๆผ่านทางโทรศัพท์ทุกกรณีค่ะ เพราะฉะนั้นรู้ทันป้องกันไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ถ้าเจอแบบนี้อย่าหลงเชื่อนะคะ ก็ติดต่อไปได้ที่ธนาคารออมสินหรือว่า call center 1115 ได้ทันทีค่ะคุณผู้ชมสำหรับลูกค้าของทางธนาคารออมสินนะคะ นี่แหละค่ะคือ 2 เรื่องเด่น 2 เรื่องด่วนที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ จากธกสแล้วก็ออมสินเตือนภัยพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มค่ะ และที่สำคัญอย่าทำอย่าเชื่อง่าย ๆนะคะสำคัญเตือนภัยไว้ก่อน เช็คให้ชัวร์ก่อนกู้ออนไลน์ทุกๆคนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ